สวัสดีครับพ่อรีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็ว่าตามเลขเนาะ
ฮานอยครับ
เลขฮานอยเนาะรวมน้อยนะครับ หมู่บ้านนะก็ถือว่าโชคดีนะครับหมู่บ้านหมอรวยก็ลงเลขเล่าซีโตของพ่อรี โลกให้นำทางช่องหมอรวยปันโชคเนาะ ก็ถือว่าเลขเล่าซีโตพ่อรีกับเขานำเด้อนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดดีเนาะ ให้มาซีโต นะครับ ก็ออกเต็มๆนะครับ วันนี้ก็มาตามต่อสำหรับเลขร่วมนะครับ แล้วก็เลข ชุดทอน ชุดเจาะนะครับพอลี่
เอามาเบิ่งผลงานของวันที่5ที่ผ่านมา
ครับ
ชุดร่วม
78นี่ไปเข้าลาวพัฒนานะพอลี่เนาะ
ครับครับ
เลขลาวพัฒนาออก87เนาะออกตัวกลับส่วน28 97แล้วก็21เนาะก็อาจจะเข้าร่วมน้อยนะครับหรือน้อยหลายๆน้อยละนะครับก็ถือว่าเข้าดีถึง4จุดเลยนะ แต่บางเบิ่งส่วน เลขชุดเจาะเฮามีหยังเข้าบ่ก็ลองเบิ่งกันนะครับ
ชุดเจาะอันนี้กา ครับ
เจาะเฉพาะกิจเขานะครับ เด่นเลขเด่นเนาะเขา6เด้อนะครับแต่ว่าพอดี จับบ่ได้เนาะออก 6 5เด้อนะครับ
ครับครับ
ถ้าสตาร์ก็เด่น1ก็มาอีหลีเนาะนะครับ พอดีอันนี้บ่เข้าเนาะแต่ว่าเด่นเข้านะครับสำหรับ
ครับ
เลขชุดลาวสตาร์เฉพาะกิจนะครับ เด่นมาแรงดีพอดีของพอดีเนาะเขาดีมากเลยนะครับเขาถึงลาวสตาร์เขาถึงเฉพาะกิจ
ครับ
มาเบิ่งส่วนของเลข ยอดนิยมพอดีเนาะนะครับ
ยอดนิยม
ก็มาแรงคือเก่าอยู่
ครับยังไม่แห้งอยู่
ขีดหลายๆเดี๋ยวแมงเด้อพี่น้องตาฟัง
อันที่ขีดได้หลาย <laughs> บ่แม่นหยังเดะกำลังโศกันเรื่องอันไรอันนั้นนี่อยู่
ก็เลยบ่รู้เขียนผิดเด้
ลงเขียนอันของน้อย
ผลออกว่าไงผลออกเนาะอันที่ขีดนี่คือผลออกแล้วจุดผิดเนาะครับเนาะ
ครับ อันที่บ่ขีดขาจังแม่นผลออกอีหลีครับ
แล้วผลออกเบิ่งผิด ตาฟังเนาะนะครับคือมีพิเศษเขา เต็มๆบ่พอดี646เนาะ
ครับครับ
ออกตัวกลับเนาะ
ครับ
6446นะครับ อ่ะที่เหลือก็สิเป็นเลขเด่นเขาเลขเด่นพิเศษเขาหนึ่ง
ก็มีที่จับบ่ได้ก็มีครับ
โอ้3ตัวแตกเลยพอดี
ครับ
โอ้นะครับที่พอดีจับได้3ตัวแตกคือ พิเศษนะครับแม่นจับได้ก็3ตัวแตกเด้อนะครับก็เสียดายเพราะเป็นหยังพี่น้องบอกดูดอกว่าจับเอาเนาะพอดีเนาะ
ครับจับเอาครับมันจังอันนั้น
ส่วนปกตินี่เขาเด่นนะครับ5พิเศษนี่เขาเด่น1เนาะแต่ว่าให้ผู้ใดจับพิเศษได้ก็จะเป็นฮอด3ตัว064แล้วก็46พอดีเนาะจุกๆมันๆตามต่อเลยครับพี่น้องวันนี้ท่านใจสำหรับเลขพอดี
ครับ เบิ่งของไอ้ วันที่6ครับ
วันที่6เป็นชุด ร่วมก่อนนะครับเอาเบิ่งนะชุดร่วมมียังไม่ตัวอ่านเดี๋ยวเพิ่นฟังนะ
ชุดรวมมี ลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาด3074จับคู่ให้ก็37 0 04 07 34พิเศษปกติ VIP 0368จับคู่06 38 36 08เบิ้ล0099เด้อค่ะ
มีเลขเบิ้ลนี่เลยนะครับวันนี้บ่ลืมพอดีว่า
ครับ
<laughs> FC ทั่วกันว่านพอดีลืมเบิ้ลเลยนะ อ้าววันนี้คือลืมเบิ้ลเฮ้ยลืมน้ำขึ้นยังมาลืมน้ำเว้นอีกอยู่
<laughs>
อ่ะนะครับว่า ตามชุดจอเนาะ
มาเบิ่งชุดจอของไอ้ลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาด
นะครับประมาณนี้ได้นะครับแคปหน้าจอไว้พี่น้องนะครับจะไม่ได้พลาดนะ ลาวสตาร์ก็มี212นะครับ เด่น8เนาะจับไป13 82 83 9 39นะครับเฉพาะเจ็ด913เน็ต3นะครับจับไป22 93 02 09นะครับ ส่วนกาชาตินะครับ กับ3ตัวมี850เด่น8เนาะนะครับจับให้25 85 38แล้วก็23เอาเพิ่มเต็มๆครับแคปหน้าจอไว้
ครับ
ผู้ใดจับเก่งจับเป็นตัวแดงเด้อนะครับให้มา6ตัวนะครับสิมีอยู่ ตรงตำแหน่งมันให้แต่ละของน้อยไปน้อยมันเนาะพอดีเนาะ
ครับผมครับผม
สามารถจับเองได้เด้อนะครับ เมื่อวานนี่ก็3ตัวแตกอยู่
ครับ
นะครับแต่ว่าจับบ่ได้ซื้อเป็นของพิเศษนะครับ เอามาเบิ่งชุดยอดนิยมนะครับเดี๋ยวแม่ตุ้ยเป็นผู้อ่านให้ฟังเด้อนะครับ
ชุดยอดนิยมนี่ครับเขาดีครับเขาดี
เขาดีเนาะ3ตัวแตกมาดีพี่น้องช่วงนี้ต่อกันเลยเสมอเนาะแค่ว่าปัญหายังจับเสน่ห์ใดซื้อเด้อนะครับ
ครับ
เอาแม่ตุ้ยอ่าน
ชุดยอดนิยมพิเศษ505เด่น6จับคู่ให้56 61 06 01ปกติ218เด่น1จับคู่19 11 89 12 VIP 282เด่น0จับคู่08 20 82 00เด้อค่ะ
นะครับนี่เป็นชุดยอดนิยมเนาะนะครับ
ค่ะ
ชุดนี้ช่วงนี้เลข3ตัวเขาดีเด้อนะครับพี่น้องก็ลองจับได้เนาะ
ค่ะ
มี วางมือสองมือหันในวีพี่เขาเกี่ยวสมือเนาะ3ตัวเนาะ
ครับครับ
มือว่านเนี่ยมาเขาพิเศษเด้อนะครับในชุด3น้อยตัวนี้ละสามารถเรียกเอา3ตัวได้เลยตัวใดตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
มีสิทธิ์โอกาสแตก3ตัวนะครับจับดีๆเนาะบางครั้งพอเรียกก็จับถือแตกขึ้นกัน แต่ว่าผู้ใดเก่งเรียงจับคู่ก็ลองจับเองเนาะพอเรียกเนาะ
ครับครับ
เอาขอบคุณหลายๆพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับจะบ่ได้พลาดโอกาสเลขชุด เจาะแล้วก็ชุดร่วมน้อยนะผลงานมีให้เห็นตลอดนะครับ เมื่อวานมาเลยก็ลงชุดนั่นให้นำนะครับ ก็ถือว่าแตกของเล่าเนาะ สำหรับผู้ชมของมาเลยนะครับ แต่ว่าผู้ใด ซื้อน้ำร่วมเนี่ยว่าผิดหวังเนาะแต่ละมือเนาะพอลี่เนาะ
ครับผม
ไอ้ตรงมือไทยก็ซื้อไทยได้ไอ้ตรงลาวก็ซื้อลาวได้
แม่น แม่นครับ
นะครับว่าแม่นธรรมดาชุดร่วมคำว่าร่วมฟังดีๆโลดเนาะ
แต่ชื่อมันก็บอกอยู่ร่วมคำว่าร่วมหมดเลยเลข
แม่น ร่วมในเบิดเนาะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆเลขขอบจักรวาลเลยเลขพอลี่เนาะ เพราะว่าฮานอยนี่มันบ่แม่นน้อยเดียวมาเฮ็ดนะครับ
เพราะว่าไอ้ที่ถอดออกมาเหลือน้อยๆตัวนี่คือเฮาเอามาตั้ง6น้อยพุ่นนี่แล้วมันมีเลขจักตัว6น้อยเอามาคัดให้มันเหลือแค่4ตัว
เลขจัง แต่ละน้อยมี6ตัวเห็นบ่ล่ะสิออกมาบ่
ครับ ครับ
จะเฮาสิคัดแต่ละน้อย6ตัวนี่มารวม กันเพื่อสิได้ถอดรหัสมาได้4ตัว
ครับ
มันบ่แม่นธรรมดาเนาะต้องผู้
นั่นล่ะปัญหาที่เพิ่นอยากเห็นนำว่ามันเพิ่นเนี่ยโอ้ยสิมาเฮ็ดให้เบิ่งหยังมาสิว่าอีก
มันบ่แม่นเอาตัวเอาน้อยเดียวมาเฮ็ดแล้วเลยนะ
ครับ
ตั้ง6น้อยแต่ละน้อยมี6ตัว
ครับพ่อใหญ่ลียังบ่ทันได้เก่งนะครับเด้อพ่อใหญ่ลียังถอดรหัสอยู่บ่ทันได้สามารถที่สิเป็นสูตรคือเพิ่นได้
เนี่ยนะครับคือว่า
มันก็เลยเฮ็ดความรวดเร็วให้บ่ได้ปานใดครับ
นะครับอาจจะว่าทันใจแต่ว่าฮานอยเอาลงให้ซุมื้อเนาะ
ครับ
ผู้มักเล่นตรงวันเนี่ยก็เล่นลงไปเนาะพอดีเนาะ
ช้าบ่ทันใจแต่ว่าเลขพ่อใหญ่ลีถึงใจอยู่เดะ
อา
<laughs>
<chuckles>
เฮ้ยบ่ปานบ่เฒ่าเลยเนาะ
<laughs>
<laughs> เออ เบิ่งกัน นั่นแม่นติปลุกก็บ่ตื่นมาเด้
อืม
โทรศัพท์หลุดข้ามมือมาเด้
มันนอนดึกแหม
เออนอนนอนเลย
แล้วเราเฮ็ดอันนี้แล้วก็ เล่นเปิดโทรศัพท์ไว้มันก็หลับคา
เออ
ยามมื้อคืน
นะก็คือว่าล่ะนะผู้เฒ่านอนหน่อยเด้
พ่อใหญ่ ลีนี่เป็น
มันนอนน้อยเดะ
ผู้เฒ่านอนหน่อย
คนเฮ็ดอีหยังนี่ต้องนำให้ถึงอะนะ
6 ทุ่มเพิ่นทันนอนอยู่
โอ้
เป็นคนมักเฮ็ดหยังต้องเฮ็ด
เว้า
นอนน้อยอีหลีเดะ
หาให้ถึงเด้หมอรวย
เด้
เพราะเพิ่นนอนน้อยเดะ
นี่เป็นคนแบบนั้น
ผมยอมแพ้ง่ายเนาะ
เพราะว่าเห็นแต่ซุมอายุหลายนอนแต่วันเนาะเพราะฉะนั้นเพิ่นนอนดึกอีหลี
ว่าผู้เฒ่าอยู่นอนแต่เวลากันตื่นแต่ดึก
ตื่นแต่ดึก
เอามาได้ยินดูแต่คำว่าเฒ่าคือได้ยินดูโพด
พอลี่นอนดึกตื่นเช้า
เพราะว่า
เรียกพี่ได้ไหม
เขาเจ้านอนวันเขาเจ้าก็นอนอิ่มแหมมันก็ได้ตื่นแต่วันตั่ว
เออ
โอ้ยอายุส่ำนี้ยังบ่มีผู้ใดอันสลับเท้าเตะเลยคือแสนชัยเด้
อ่ะ
อา
เออ
นอกจากพ่อใหญ่ลีผู้เดียว
แม่นวะ
นักมวยเก่า
แม่นคัก
เออ ยิ่งนักกติกแม่นมันวะ เอาพี่น้องมาเบิ่ง ชุด
โชว์อีกจักเที่ยเด้อ
ร่วมเลยอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่ลงเนาะ
ค่ะ
ครับ
ต้องผ่านเวทีเลยนะครับ
โอ๊ยมื้อนี้ก็ฝนตกอีกหมดมื้อล่ะ
เบิดมือแล้วพี่น้องเอ้ยนะคุณเขาสากเด้ออย่าลืมเพจเด้อพี่น้อง
ครับ
ค่ะ
ตามนี้นะครับชุดร่วมผลงานมีเสมอเนาะผู้ได้ติดตามทางช่องพอลี่นะ
ค่ะ
ก็คงจะมีโชว์นะครับฝากไว้นะครับช่องหมอรวยช่องแม่ตุ้ยเด้อนะครับแม่ตุ้ยก็รวยแล้ววัน
ค่ะ ค่ะ
หมอรวยกับปันโชคเนาะนะครับก็ฝากไว้กดไลค์กดแชร์
ค่ะ
ครับ
นะครับผู้ใดมักเล่าซีโตก็ตามแต่คือกันนะ นะครับจะเบิ่งผ่านๆเด้อนะครับสังเกตสังกา นะ
สังเกตสังกา
อันใดมันเข้าดีอันใดมันบ่ดีครับ
ไอ้ที่ยกมาให้เบิ่งตอนนี้คืออยากให้เบิ่งสังเกตตัวน้อยๆแดงๆนะครับ
นั่นแหละครับ
ตัวน้อยๆแดงๆนี่สำคัญแท้เด้
ผู้ใด
โผล่มาสามอยู่เรื่อย
นะครับ ก็คืออยากให้สังเกตแล้วว่ามันแม่นอีหลีนะ
ค่ะ
มันเข้าสามตัวนี่มาสามสี่มื้อแล้ว
ค่ะ
ครับ
แต่ว่ามันอาจจะอยู่น้อยใดก็บ่รู้เนาะ พี่น้องก็ใช้วิธีสังเกต
ส่วนมากสิเป็นชุดยอดนิยมแหละครับพิเศษ
แม่นเนาะ
ปกติ VIP
ผู้ใดสังเกตเพิ่มก็ได้เนาะ
ครับ
ผู้ใดมือดี ผู้ใดจับได้เก่งนะครับ บางคนเพิ่นก็เก่งเรื่องสูตรเพิ่นอยู่แล้ว เพิ่นมีตัวเด่นตัวหยังเพิ่นอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ก็สามารถเอาพ่อรีไปจับซอยกันได้เด้อนะครับ เอาโชคๆ มันๆ ขอบคุณพ่อรีหลายที่แบ่งปันสู่แนวทางเด้อนะครับ
ค่ะ
ตามพ่อรีบ่ผิดหวังเนาะ
ค่ะ
มีทุกตัวเลข มีทุกเสา น้อยทุกลาวทุกก็
ค่ะ
สารพัดพี่น้อง เอา คนเก่งรอบด้านเนาะพ่อรี เอา ฝากไลค์กดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดี
โชคๆ ค่ะ มันครับ